สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือ Questia Thailand หลายคนก็เล่นแล้วนะคะสำหรับตัวนี้แต่หลายคนก็ยังไม่ได้เล่น ถ้าใครที่ยังไม่ได้เล่นแล้วอยากเล่นก็อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าเราดูจบแล้วแล้วเราอยากเล่นเราก็มาดูที่Facebook Fanpage หรือ Fanpage Facebook ของเขา เสร็จแล้วเราก็กดทำการสมัครที่ลิงก์ของเว็บนี้นะ นุชไม่ลงลิงก์ให้ละกัน เพราะว่า เคยลงลิงก์แล้วแนะนำเพื่อนได้เยอะ ก็โดนแจ้งเตือนว่า บัญชีเสี่ยงที่จะถูกปิดนะ อันนี้ถ้าใครอยากเล่นก็มาดูใน นี้ละกัน ส่วนวันนี้ Questia เขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อก่อนการแลกของรางวัลของเขาจะ ใช้แต้มอยู่ที่ 500 แต้ม จะแลกเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 500 บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ล่าสุดเขามีการอัปเดตใหม่ แต้มที่จะได้จากการทำแบบสอบถามไม่มีแล้วนะคะ เขาจะให้เป็นสลากแทน ซึ่งสลากตัวนี้ เขาจะเอามาจับรางวัลรายเดือน ซึ่งรางวัลรายเดือนของเขาจะมี 21 รางวัล นั่นก็คือรางวัลใหญ่ทองคำหนัก 2 สลึง 1 รางวัล แล้วก็บัตรเงินสด True Money 500 บาท 20 รางวัล คือ ถามว่า มันคุ้มไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนุชเข้าระบบแป๊บนึง Questia ตัวนี้ ของนุชเล่นจนได้ 480 แล้วอะมันขาดอีกแค่ 20 แต้มเอง นุชก็จะได้ 500 ฟรีๆ แต่พอ เว็บพอแอปเขาเปลี่ยนใหม่ มันก็เท่ากับว่าเราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ นี่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ 460 แต้ม พอเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต้มก็ยังคาอยู่ แล้วก็สลากที่เราไปทำแบบสอบถามอะเราจะต้องไปรอลุ้นอีกทีสิ้นเดือนว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้สลากที่เราทำไว้มันก็สูญเปล่า มันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ถูกไหม สลากแต่ละครั้งการทำแบบสอบถามแต่ละครั้งจะได้สลากอยู่ที่ 3 ใบ ตรงนี้ คือนุชเป็นคนที่ไม่มีโชคกับการเสี่ยงแบบนี้ ไม่เหมาะกับการเสี่ยงลุ้นรางวัลแบบนี้ เพราะทุกครั้งไม่ว่าจะไปเล่นเกมไหนอะไรยังไง เวลามีการให้ลุ้นสลากแบบเนี้ยไม่เคยได้ นุ่นก็เลยมองว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าใครคิดว่าก็ฟรีอะเนาะ ก็ทำทำไปได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่าง อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ ถ้าเราอยากเล่นนุชบอกไปแล้วนะว่าให้ไปสมัครที่ไหน ลิงก์ไปเอาที่ไหน ไม่ต้องเม้นถามว่าขอลิงก์นะคะ เพราะว่า จริงอยู่ว่า เว็บเขามีการเปลี่ยนแปลงการจ่ายรางวัลใหม่ แต่อนาคตเขาจะกลับมาจ่ายแบบเดิมไหม อันนี้นุชไม่รู้ นุชก็โดนเตือนมาแล้วว่าเสี่ยงที่จะถูกปิด ก็เลยไม่อยากเสี่ยงโดนปิด ตามนี้ถ้าใครอยากเล่นก็ไปเข้าไปเอาลิงก์ที่ Facebook Fanpage เขาแล้วก็ทำการสมัครนะ ส่วนการแลกของรางวัล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เมนู3ขีดตรงนี้ ลุ้นรางวัล โอเค เหมือนกันเลย แล้วของรางวัลก็จะได้อย่างนี้นะ มันเหมือนว่าแอปเขามีการจำกัดการแลกของรางวัล คือเขาจะจ่ายเดือนละ 21 คนน่ะ เอาง่ายๆ ถ้าใครโชคดีก็เป็น1ใน 21 คน แต่ถ้าใครไม่โชคดีเราก็รอเดือนถัดไปแล้วกันนะ โอเค เข้าใจตามนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นน่ะ ก็ลองสมัครดูได้ไม่เสียหายอะไร เพราะว่า ตัวเนี้ยมาเล่นฟรี เราก็เล่นไปสะสมไป เพื่อติด1ใน 20 ผู้โชคดีแล้วกันนะคะ คลิปนี้ Questia Thailand มาอัปเดตให้ ถ้าใคร มีความคิดเห็นอะไรยังไง หรือถ้าใครที่เล่นแล้วแล้วถอนไป แล้วได้รางวัลยังไง หรือใครเคยได้สร้อยทองจาก Questia ตัวนี้ก็สามารถเมนมาคุยกันที่ใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ Questia Thailand ก็หมดแล้ว ฝากช่องด้วยนะ Money Online ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน อ๋อไม่ใช่สิ <laughs> เอาใหม่ ฝากช่องด้วยนะคะ Money Online มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอช่องนี้มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ทำสองช่องงง ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ